มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เอาแล้วเปิดคำสั่งศาลเยาวชน จากกรณีปรากฏข่าวเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคมมีกลุ่มผู้ศรัทธาเด็กเชื่อมจิต ซึ่งเป็นเด็กชายวัยแปดขวบถูกอ้างว่าเป็นร่างอวตารองค์หนึ่ง สามารถเชื่อมจิตแล้วก็ยังรู้เรื่องราวต่างๆบนโลกทั้งอดีตและอนาคตนะคะ โดยบอกเล่าจากปากพ่อและแม่ทำให้มีผู้ติดตามผ่านทางโซเชียลมีเดียล่าสุดนะคะ นายสุคนหนูภักดี รองผู้ว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้ประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาเนื่องจากกรณีดังกล่าว ศาลเยาวชนและก็ครอบครัวจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีคำสั่งคุ้มครองสวัสดิภาพ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้พนักงานเจ้าหน้าที่ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก กำกับดูแลการใช้อำนาจการปกครองของบิดามารดาเด็ก ให้เป็นไปตามคำสั่งศาลและตามอำนาจหน้าที่ตามพรบคุ้มครองเด็ก ซึ่งจะมีผล หก เดือนนับตั้งแต่ได้รับทราบคำสั่ง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ห้ามนำเด็กไปทำกิจกรรมเชื่อมจิตหรือว่าเผยแพร่คำสอนตามสถานที่ต่างๆ หรือว่าใช้สื่อสังคมออนไลน์ต่างๆในการทำกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายภาพเคลื่อนไหวเสียง หรือสื่ออันใดที่เป็นการยืนยันถึงเด็ก จากการติดตามเจ้าหน้าที่พบว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พบข้อมูลในเพจ Facebook หนึ่งนำภาพเด็กเผยแพร่ทางสื่อดังกล่าว โดยระบุข้อความว่า เชื่อมสองแผ่นดินโดยแสงแห่งธรรม ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พนักงานเจ้าหน้าที่รายงาน ผลการกำกับดูแลการใช้อำนาจปกครองของบิดามารดาเด็กและขอขยายระยะเวลาการคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กต่อไปอีก หก เดือน เนื่องจากพบว่าระหว่างที่อยู่ในการกำกับดูแลตามคำสั่งศาลยังคงพบว่ามีการนำภาพของเด็กเผยแพร่ทางสังคมออนไลน์ต่างๆต่อมาศาลเยาวชนนะคะนัดไต่สวน สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่เนื่องจากบิดามารดาของเด็กซึ่งเป็นผู้ถูกร้องไม่ได้มาร่วมในการไต่สวน ศาลจึงยกคำร้องขอเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ ซึ่งสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุราษฎร์ธานี จะประชุมอนุกรรมการคุ้มครองเด็กจังหวัดสุราษฎร์ธานีเร็วๆนี้ เพื่อกำหนดแนวทางตลอดจนเกิดประโยชน์สูงสุดกับเด็ก รายงานข่าวเพิ่มเติม ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้ประสานสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อสอบถามข้อมูลด้านการศึกษาของเด็กด้วยค่ะ ทราบจากผู้ปกครองว่าเด็กได้ศึกษาแบบออนไลน์ ของสถานศึกษาแห่งหนึ่งในต่างประเทศเรียบร้อย แต่ไม่ได้แจ้งข้อมูลเกี่ยวกับสถานศึกษาหรือหลักสูตรว่าเหมาะสมหรือไม่ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ